ลมพัดแห้งครับผม บรรยากาศสุดยอดบ้านเฮา
บ้านหัวด้าน
บ้านหัวดอนนี่ทางลงสวนเรา
สวัสดีค่ะวันนี้เรามาปลูกหมากกันค่ะ
โอเคไปกันเล
ไปกันเลย
ย อันนี้เราจะเป็นทางลงสวนนะครับ ทีนี้พี่นีโน่ก็จะ พาเด็กๆมาปลูกหมาก เนี่ยทางลงเพราะว่าตากับยายเขามาลง หญ้าเนเปียไว้ให้ก็ถือว่าช่วยได้ แต่เราก็เอาหมากมาเสริมเพื่อให้มันเป็น อนาคตถ้ามันสู้กับหญ้าได้หรือว่า ได้อานิสงส์จากที่เขาใส่ปุ๋ยมาเนี่ยฮะ เราก็ได้ปุ๋ยให้หมากเราด้วย เราปลูกตาม ฝั่งข้างทางไปก่อน มันโตขึ้นมามันก็จะ ได้วิวทิวทัศน์ สวย ถ้ามันโตขึ้นมามันก็จะสวยใช่ไหมครับเด็กๆโอเคครับ ได้มาทั้งหมด30ต้นนะครับเพราะว่า เรามีเวลามาอยู่บ้านรอบนี้3วัน ยังทำ ภารกิจหลายอย่างไม่เสร็จเลยวันนี้ก็ เอาหมากมาวางตรงนี้ตอนแรกก็ไม่มีไอเดียนะครับว่าจะปลูกตรงไหนก็จะปลูกตรงรอบโคกหนองนา แต่ดูแล้วฝั่งมันตลิ่งมัน โดนฝนแล้วก็มันพัง คิดว่าตรงทางเข้านี่จะสวยกว่า ก็คงจะ30ต้นเนี่ยได้สัก15ต้นผมก็สำเร็จครับ เดี๋ยวคอยอัปเดต ผ่านไป เดี๋ยวมาอีกรอบหน้าเป็นรอบเกี่ยวข้าวนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับก็จะพามาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งว่า สวนเราเป็นยังไงตอนนี้ก็ฝากตากับยายแล้วก็ฝากเทวดานะครับนะ ฟ้ากำลังมืดมาแล้วครับ โอเคครับขอเวลาปลูกหมากครับผมอีกหนึ่งเหตุผลที่เราอยากปลูกนะครับก็คือเรา การ ตลิ่งมันพังฮะการถนนมันทรุดตัวหรือว่า น้ำมันเซาะนะฮะเป็นรอยแบบ ฝนตกมาเนี่ย แบบนี้มันเซาะหมดเลยผมกำลังเอาหญ้ามาลงแล้วก็เอาหมากมาประดับไว้ ตัวนี้ก็เป็น หมากพันธุ์สูงนะครับ เนี่ย ข้าวยากหมากแพง ฝนตกแล้วครับขออนุญาตเข้าร่มก่อนนะครับ เดี๋ยวมาปลูกกันต่อ เราก็เรียบร้อย30ต้นนะครับอันนี้เราก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการ ลงดินแล้วแล้วก็มีปุ๋ยไส้เดือนรองก้นนะครับไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนดูแล้วก็ตัดใบออกเพื่อจะ ลดการคายน้ำของนะฮะ ตัดแต่งใบนิดนึงตัวไหนที่มัน เดินทางมาแล้วก็ ใบแห้งใบอะไรก็ตัดออก นะฮะ ทีนี้ก็จะเป็น ทิวที่สวยมากเลยนะครับถ้าขึ้นมาเป็นแถวขึ้นมาเงี้ย ต้องรอดูว่า ถ้าเขารอดแล้วเราก็จะมาต่อด้วย พยุงนะครับต้นนี้เป็นความโชคดีที่ ลูกค้าให้มานะครับ3ต้นแล้วก็จะปลูก ในแนวของ คันคูนี่นะครับส่วนนี้ก็จะปรับเป็นสภาพของสวนไผ่แล้วก็สวนกล้วยนะครับเรากำลัง ย้าย ต้นหญ้าหวานออกแล้วก็เอาไปไว้ตรงกันตลิ่งมันพัง นี่ครับ ตรงนี้ก็ยังทำ ปีนี้คงทำนาไม่ได้ครับปล่อยเลี้ยงปลาไปก่อน นี่ครับ แล้วพยุงเราก็ปลูกเรียบร้อย3ต้นครับ1แล้วก็ตามคูนะฮะ ที่2แล้วต้นที่3ต่อไปดูที่มีต้นอะไรเหลือบ้างหมากเสร็จแล้ว นี่ใส่ปุ๋ยใส่เดือนไว้ นี่ต้นนั้นนะฮะแล้วก็กอไผ่ใหญ่แล้ว ต่อไปเป็น มะพร้าวรอบนี้หยิบมา3ลูกรอบนี้ได้มะพร้าวมาน้อยมาก อุ๊บ ครับ มะพร้าว น้ำหอมบ้านแพ้ว นี่ก็เป็นต้นไผ่ที่เรามาปลูกตอนต้นเดือนนะครับ ไผ่สร้างมนนี่ก็ น่าจะรอดครับสดใส มะละกอ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วย ต้นกล้วยของยายนะครับที่เอาลงมา อันนี้น้อยหน่าปลูกที่สวนหลังรถนะครับ มาใบแห้งหมดเลยนะครับไม่รู้จะรอดไหม น้อยหน่าได้มา4ต้น แถวนี้แล้วก็ฝรั่ง หงเปาซื้อ ไส้แดง แทบจะไม่เห็นใบเลยครับ <laughs> อาการรอดแหละ มันลงดินก็ดีอยู่ในกระถางในกระถางมันไม่งาม เราจะปรับตรงนี้ให้เป็นสวน ไผ่กับสวนกล้วยแล้วก็มี น้อยนาฝรั่งไว้นะฮะ ก็ถือว่า เราย้ายหญ้าเนเปียของตาออกแล้วก็จะปลูก นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราคอยอัปเดตให้เพื่อนดู เป็นระยะไป ว่ามันจะ ได้ผลที่เราตั้งใจไว้ไหม ผลจะมาแล้วครับนะมืดมาอีกแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ทีนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ช่องโพนหาดฟาร์มนะครับ โพนหาดฟาร์มเครื่องหมายเราคือต้นหาดนะครับ โพนหาด